ท่านพี่เจ้า ข้าดีอย่างที่ท่านว่าจริงเหรอ
คลังศัพท์ด้านนี้ข้ามีน้อย แต่เจ้าดีกว่าที่ข้าพูด ขอโทษ
หรือว่าท่านเห็นข้าเป็นสหาย
ข้าเปล่า
ปกติท่านพี่เจ้าก็ปฏิบัติต่อสหายแบบนี้ หรือว่า ท่านไม่เคยเห็นข้าเป็นสตรี
บนเขาไม่เคยมีศิษย์หญิง ในใจของข้า จวบจนวันนี้มีเพียงชิงชิวคนเดียว
ท่านพี่เจ้า
ข้าหิวแล้ว
งั้นข้าจัดการอาหารให้ ท่านไปฝึกให้พวกศิษย์เถอะ
ได้
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง